สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะ มาทำกระทงจากใบมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ซึ่งเป็นส่วนของที่อยู่บนยอดสุดของใบมะพร้าวนั่นเองค่ะ ปกตินะคะ เราจะนำใบมะพร้าวอ่อนมาทำเป็นขนมต้มนะคะ มามัดเป็นขนมต้ม แต่วันนี้นะคะเราจะมาปรับนะคะ เปลี่ยนมาเป็นการทำกระทงง่ายๆกันเลยนะคะ ดูได้ตามคลิปเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมารับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณกำลังใจอย่างล้นหลามค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเก็บในรายละเอียดของพื้นฐานกระทงกันนะคะ เราก็จะใช้ใบตองนะคะ ทับลงไปในใบตองและตัดเป็นวงกลมตามภาพนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตะปูเข็มนะคะ ยึดใบตองให้เข้ากับกระทงของเรานั่นเองค่ะ สำหรับด้านข้างก็เช่นกันนะคะ เราจะฉีกใบตองให้เท่ากับสัดส่วนของกระทงของเรา และใช้ตะปูเข็มยึดเข้ากับกระทงของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูส่วนของการพับกระทงนะคะ จากใบมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ เราก็สามารถทำได้ตามภาพเลยนะคะ โดยเราจะพับแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด 14 ชิ้นนะคะ ซึ่งเราจะทำเป็น 2 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 จะประกอบไปด้วยใบมะพร้าวอ่อน 8 ชิ้น และชั้นที่ 2 จะประกอบไปด้วยใบมะพร้าวอ่อน 6 ชิ้นนั่นเองค่ะ เราไปดูในส่วนของการประกอบกระทงกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนของการประกอบกระทง เราจะทำกระทงนั้นเป็น 2 ชั้น ชั้นที่ 1 เราจะคว่ำใบมะพร้าวอ่อนให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เรียงไปจนจะครบวงรอบของชั้นที่ 1 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชั้นที่1ของเรา ต่อมาเรามาประกอบกระทงในชั้นที่2กันค่ะ เราจะใช้ในลักษณะการหงายขึ้น ตรงข้ามกับการทำกับชั้นที่1เลย และวางไว้ในช่องว่างระหว่างชั้นที่1กันค่ะ สังเกตได้จากภาพเลยนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบ1วงรอบของชั้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการทำกระทงอย่างง่าย เด็กก็ทำได้ ผู้ใหญ่ก็ทำดี ทำขายก็ใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมคลิปการทำกระทงอย่างง่ายของเราจนจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปไหว้ขอขมาพระแม่คงคานะคะ และขอให้เราเฮงๆรวยๆปังๆ สุขภาพดีกันนะคะ ขอบคุณที่แวะมารับชมอีกครั้งค่ะ